สวัสดีค่ะเพื่อนๆธาตุน้ำลัคนาธาตุน้ำมีนพิจิกกรกฎยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่การพยากรณ์ดวงความรักความสัมพันธ์นะคะวันนี้เรามาทำหัวข้อแรนดอม ความสัมพันธ์นี้มีโอกาสเป็นคู่ชีวิตได้จริงไหม ก่อนที่เราจะเข้าสู่การพยากรณ์นะคะขอบคุณทุกการติดตามไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามเก่า ผู้ติดตามใหม่และสำหรับเพื่อนๆคนใดสนใจอยากเช็คดวงส่วนตัวสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดการจองคิวได้ผ่านช่องทางภายใต้คลิปนี้และขอฝากโปรแกรมดูดวงด้วยนะคะชื่อโปรแกรมสินแสบาร์โค้ดชีวิตจะมีรหัสโค้ดให้เพื่อนๆได้ทดลองใช้งานฟรี30วันหากเพื่อนๆชอบประทับใจสามารถเติมมาใช้งานเพื่อเป็นการสนับสนุนโปรแกรมดูดวงดีๆแบบนี้ได้เดี๋ยวเราเข้าสู่การพยากรณ์กันเลยนะคะสำหรับธาตุน้ำมีนพิจิกกรกฎไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ แรนดอมนะคะความสัมพันธ์นี้มีโอกาสเป็นคู่ชีวิตได้จริงไหมนะคะเป็นการพยากรณ์แบบไม่จำกัดระยะเวลาในการรับชมเพื่อนๆจะเชื่อมโยงแบบโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตกก็ได้นะคะแต่กวางก็จะแนะนำให้เพื่อนๆนั้นดูลัคนาเป็นหลักแล้วก็ดูราศีประกอบนะ มาดูกันค่ะความสัมพันธ์นี้มีโอกาสเป็นคู่ชีวิตได้จริงไหม เราจะมาเปิดเป็นสถานการณ์ความรักระหว่างเรากับเขานะคะว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างสถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับเขาตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะธาตุน้ำ7เหรียญนะคะ7เหรียญ1ถ้วยสถานการณ์ความรักตอนนี้ ว้าวเด็กถ้วย เป็นความรู้สึกดีๆเนาะ อัศวินเหรียญ แล้วก็เป็นไพ่ The Moon นะ สถานการณ์ความรักตอนนี้นะคะ มันเหมือนสบายใจมีความรู้สึกที่ดีต่อกันไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขา มันเหมือนเป็นช่วงของการทดสอบทดลอง อะไรกันไหมอะ แล้วเหมือนกับ ก็ให้ความสบายใจแก่กันได้ ทั้งทางตรงและทางอ้อมนะคะ แล้วความสัมพันธ์นี้ก็ทำให้หวั่นไหวด้วยมันมีความหวั่นไหวเข้ามาแต่ใน ความหวั่นไหวนั้นมันก็มีความมั่นคงอะ มันเหมือนเป็นความรู้สึก ดีมากๆอธิบายไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วอะ แต่ The Moon น่ะมันมี ความกังวลใจหรือมีอะไรสักอย่างที่เรา อาจจะต้องดูเขาไปอีกในระยะยาว มันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งจะเริ่มต้นเปล่า แล้วคุณอาจจะยังรู้จักเขาไม่ได้มากพอเท่าไรแต่คือตอนนี้ข้อดีมันก็ค่อนข้างที่จะออกมาเยอะจนคุณกับเขาตอนนี้อาจจะยังไม่ได้เห็นข้อเสียอะไรของกันและกันเลยซึ่งข้อเสียมันอาจจะถูกซ่อนเอาไว้อะนะคะ มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งจะรู้จักกันด้วยไหมมันเพิ่งจะเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นน่ะคุณเองก็พยายามที่จะไม่หวั่นไหวไปกับข้อดีตรงนั้นเยอะหรือไปรู้สึกอะไรเยอะอะ แต่คุณ พยายามที่จะควบคุมอะทิศทางความรู้สึกของตัวเองให้มันอยู่ใน safe zone ที่ปลอดภัยเอาไว้ก่อนนะคะ The Moon น่ะคืออะไร The Moon คือ ราชินีดาบ โอเค ธาตุน้ำคุณก็ไม่ได้หน้ามืดตาบอดขนาดนั้นนะ คุณก็ ต้องการศึกษาดูใจในส่วนที่เป็นข้อเสียของเขาด้วย ก็ไม่ต้องไปเร่งไปรีบให้ข้อเสียเขาเผยออกมาหรอกธาตุน้ำ เราก็ดูไปตามสถานการณ์ เวลาสถานการณ์นะคะ จะเป็นตัวเทสระบบเอง จะเป็นตัวพิสูจน์ ข้อเสียของคนคนนั้นเองว่าเขาจะมีข้อบกพร่องอะไรบ้าง เราไม่จำเป็นจะต้องไปตั้งใจดูขนาดนั้นก็ได้นะคะ เพียงแค่ว่าเราพยายามควบคุมความรู้สึกของตัวเองให้มันอยู่ในโซนที่ปลอดภัยอะ อย่าเพิ่งไปหวั่นไหวอะไรเยอะ นะ อย่าเพิ่งไปคิดเยอะคิดไกล นะคะ ฟังเสียงหัวใจของตัวเองเข้าไว้ ถ้ามันมีลางสังหรณ์ มีเอ๊ะ มีอะ มีอะไรนะคะ เราก็แค่แบบว่าทดเอาไว้ก่อน แล้วก็ดูกันไปในระยะยาวนะคะ แต่กวางมองว่าตัวธาตุน้ำเองอ่ะ คุณก็เป็นคนที่ระวังตัวนั่นแหละ ค่อนข้างที่จะระวังความรู้สึกให้มันอยู่ใน balance อ่ะ ให้มันอยู่ในพอดี เราสามารถที่จะให้ความรู้สึกดีๆกับเขาได้นะ แต่เราก็ต้องอยู่ใน คอนโซลที่จะต้องรักตัวเองด้วยนะ อย่าเพิ่งไปทุ่มเทเยอะนะธาตุน้ำ เอาแต่พอดีนะคะ เอาเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆก่อนนะคะ อย่าเพิ่งแบบโหไปจัดเต็มเลยค่ะ เพราะว่า7เหรียญมันจะพูดถึงการลงทุนหรือการทุ่มเทความสัมพันธ์ก็ได้นะ แต่เหมือนธาตุน้ำเวลาที่คุณให้อะไรใครอ่ะ คุณจะให้ไปตามความรู้สึกและตามความพอใจของตัวเอง ในแบบที่เราไม่ได้คิดเสียดายในสิ่งที่ให้อาจจะเป็นการให้ด้วยความเสน่หานะคะ ฉะนั้นน่ะการให้สิ่งที่จับต้องได้อ่ะ มันไม่ใช่เป็นความสูญเสียอะไรหรอก แต่ถ้าคุณให้ใจให้ความรู้สึกไปเยอะอันนั้นน่ะ คือการสูญเสียที่แท้จริง คือเราจะมานั่งเสียใจเสียความรู้สึกไงคะ คุณก็ไม่ได้มายหรอกนะ ในการที่คุณจะทุ่มเทในเรื่องสิ่งที่มันเป็นของจับต้องได้อะ แต่ไอ้เรื่องความรู้สึกอะ เหมือนกับธาตุน้ำคุณเองก็พยายามที่จะกันมันเอาไว้อะนะคะ ไม่ให้ไปอินเยอะนะ อย่าไปคลั่งรักเยอะขนาดนั้น เรามาดูกันซิว่า เขาอะรู้สึกยังไงกับคุณดีกว่า เขารู้สึกยังไงกับคุณคะธาตุน้ำ เขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับคุณตอนเนี้ย มีไพ่ The World เขารู้สึกยังไงกับคุณ The World 9ไม้เท้า 9ไม้เท้า 5ไม้เท้า อย่าว่าแต่คุณไม่แน่ใจในตัวเขาเลย เขาก็ไม่แน่ใจในตัวคุณเหมือนกัน มันอาจจะเป็นความรู้สึกเดียวกันก็ได้นะ คุณกับเขาเนี่ยอาจจะมีความกลัวเดียวกันหรือเปล่า เขารู้สึกยังไงกับคุณ Chariot เขาก็ยัง 50-50 กับคุณอยู่นะ เขาก็ ยัง พยายามที่จะควบคุมความรู้สึกของตัวเองให้อยู่ในมาตรฐานที่รักตัวเองได้ด้วย อะฮะ เหมือนเขา ก็ยังสับสนกับคุณอยู่เหมือนกันว่า การที่คุณแสดงออกมาในปัจจุบันเนี้ย มันเป็นการแสดงออกที่จริงจังจริงใจใช่ไหม มันไม่ใช่แค่เหยื่อล่อให้เขาเชื่อใจไว้ใจใช่ไหม ซึ่งเขาเองก็ ยังไม่ได้ไว้ใจคุณนะ แต่ดูเหมือนว่าธาตุน้ำคุณจะหยิบยื่นความหวังดีหรือสิ่งดีๆให้เขาเยอะเนี่ย 7เหรียญเนี่ยมันก็พูดถึงในเรื่องของการทุ่มเท1ถ้วยเห็นปะ เวลาคุณให้อะไรคุณให้ด้วยใจ มันเป็นไพ่ถ้วยเนาะ ไพ่ถ้วยมันจะสื่อสัญญาณของความรักความหวังดีอยู่แล้ว ความจริงใจ The Moon แต่มันก็ยังมีความกลัวไง The Moon น่ะ คุณก็เนี่ย ราชินีดาบคือ ถึงคุณจะหยิบยื่นความหวังดีตรงนั้นให้เขาไป คุณก็ยังอยู่ในจุดที่รักตัวเองได้ ถ้ามันเกิดความผิดพลาดอะไรขึ้นมา คุณก็อยู่ในโซนที่ ฉันก็ยัง move on ได้อะนะ ส่วนเขาก็เห็นทุกๆอย่างในสิ่งที่คุณทำ เขาก็รับในสิ่งที่คุณให้เขามาในทุกๆทุกอย่างเลยนะ แต่คือเขาก็ยังไม่มั่นใจกับคุณนะ ก็ยังแบบว่ากึ่งๆกลางๆกับคุณอยู่นะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณอีกอะ ธาตุน้ำ เขารู้สึกยังไงกับคุณอีก 10ถ้วย โอ้ ไพ่10ถ้วยเนาะ เขาก็มองคุณในแง่ดีนะ ธาตุน้ำ มองคุณ ในมุมมองทัศนคติที่ดีเลยล่ะ 10ถ้วย Lover นะคะ อัศวินไม้เท้า เขาจริงจังนะเนี่ย เขาก็จริงจังกับคุณเหมือนกัน ราชาดาบมา แล้วก็มีไพ่เด็กไม้เท้ามานะคะ เขาก็น่าจะโฟกัสมาที่คุณแล้วล่ะ เขาอาจจะมีช้อยมีตัวเลือกเข้ามาด้วยนะ ธาตุน้ำ แต่เพียงแค่ว่าตอนนี้เขา drop choice อื่นเอาไว้ก่อน แล้วก็หันมาแบบ โฟกัสที่คุณจริงๆจังๆ ไม่ได้เป็นการมาเล่นๆเหมือนกัน ก็คือคุณกับเขาอาจจะต้องใช้เวลาในการไว้วางใจเนาะ สร้างความไว้วางใจ ความเชื่อใจซึ่งกันและกันอีกเยอะอะ มันอาจจะยังระยะเวลาเพียงแค่นี้ คือคนเรามันใช้ระยะเวลาไม่เท่ากันอะ คุณกับเขาอาจจะต้องเป็นเรื่องของเวลาแล้วล่ะ เพื่อที่จะพิสูจน์ ในความสัมพันธ์นี้นะคะว่า มันควรที่จะเป็นไปในทิศทางไหน ควรที่จะเป็นเพียงแค่คนคุยกัน หรือควรที่จะสร้างอนาคตความสัมพันธ์ในระยะยาวไปเลยอะค่ะ แต่เขาก็มองว่าคุณกับเขาว่ามีศักยภาพในการที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงไปในระดับการเป็นแฟนหรือการเป็นคู่ชีวิตได้ในอนาคตนะคะ ก็แสดงว่าเขาก็รู้สึกสนใจคุณเป็นพิเศษเหมือนกันนะธาตุน้ำ เรามาดูกันแล้วตัวธาตุน้ำนะคะ ตัวธาตุน้ำคุณเองรู้สึกยังไงกับเขา ธาตุน้ำรู้สึกยังไงกับเขาเนาะ อัศวินดาบ รู้สึกยังไงกับเขา อัศวินดาบ5เหรียญนะคะ อัศวินดาบ5เหรียญ7ถ้วย ธาตุน้ำอย่าฟุ้งซ่านเยอะนะ คุณค่อนข้างที่จะมีความฟุ้งซ่านเยอะ เป็นคนที่แบบคิดเยอะอะไรเยอะ แล้วก็อย่าไปคาดหวังอะไรเยอะนะเนี่ย ราชาถ้วยคุณรู้สึกยังไงกับเขา มันก็เป็นความรู้สึกชอบนั่นแหละ ก็รู้สึกชอบ อยากให้เขาเป็นคนที่ใช่จริงๆสำหรับเรา คุณก็มีมาตรฐานในความรู้สึกที่เรียกว่าใช่อะ แต่ว่าบางมุมบางเรื่องมันอาจจะแบบไม่ได้ถูกใจคุณไปเสียทุกเรื่อง คือคนที่ใช่มันก็ไม่จำเป็นว่าเขาจะต้องเคมีตรงกับเราทุกเรื่องนะธาตุน้ำเราต้องไป balance เอานะคะ เราต้องไปชั่งตวงเอาอีกที คือคนเรามันจะต้องมีข้อเสียข้อบกพร่องกันบ้างนะคะ ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ แต่บางอย่างเหมือนเขาจะยังทำอะไรไม่ถูกใจคุณหรือเปล่า ธาตุน้ำอาจจะรู้สึกแบบนั้นนะ ถ้าคุณจะ ชอบเขารักเขาคุณก็ต้องชอบในความเป็นตัวตนในสิ่งที่เขาบกพร่องในสิ่งที่มันอาจจะเป็นข้อเสียของเขามันก็ต้องมีนะธาตุน้ำอย่าไปคาดหวังว่าเขาจะต้องดีงามราวกับเจ้าชายเจ้าหญิงมันไม่มีหรอก นะคะ ขอแค่เขาดีอ่ะเขาดีต่อใจเรา ฮีลใจเรา นะคะ อย่าไปมองแบบว่าโหจะต้องสมบูรณ์แบบเป๊ะเวอร์ฉะนั้นเราตามหาทั้งชีวิตเราก็ไม่เจอเราก็จะแบบ นอนเล่นอยู่บนคานอย่างเงี้ย ว่างๆก็ลงจากคานมาเดินเล่นเพื่อที่จะตามหาคนที่ใช่แบบนั้นก็โหบวชดีกว่าธาตุน้ำ <laughs> อันนี้ขำๆโอเค ก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ใช่นั่นแหละแต่ก็อาจจะไม่ใช่ทุกเรื่องไงที่จะใช่สำหรับคุณแต่คุณก็ยังอยู่ในระยะความสัมพันธ์ที่1ไม้เท้าราชาถ้วยก็มาบอกก็ยังชอบเขามากอยู่ก็ยังมีหลายๆด้านนะคะที่คุณยังชอบเขาอยู่โอเคไหมอย่าไปพยายามเปลี่ยนเขาให้เป็นแบบที่เราชอบในทุกๆจุด คือบางอย่างเราก็ควรที่จะละให้เขา เป็นตัวของตัวเองบ้างถึงแม้ว่าสิ่งนั้นเราอาจจะไม่โอเคก็ตามอะ แต่ถ้าสิ่งนั้นเช่นเขาเป็นคนเจ้าชู้อย่างเงี้ย มันก็เป็นธรรมชาติของเขาเราจะไปเปลี่ยนเขาได้ปะล่ะถ้าเราเปลี่ยนเขาไม่ได้เราก็แค่ หาคนใหม่ถูกต้องปะ อย่าไปบังคับให้ใครเปลี่ยน นะคะ ต่อเรามาดูซิว่า ตัวเขาว่าจริงจังกับความสัมพันธ์นี้ในระดับไหนดีกว่า เขาจริงจังกับธาตุน้ำในระดับไหนคนคนนี้ เด็กเหรียญเขาจริงจังกับธาตุน้ำในระดับไหน เด็กเหรียญนะคะ แฮงแมนนะ ในระดับไหน Temperance ในระดับที่เขาอยากจะทำความเข้าใจในการเป็นตัวคุณให้เยอะกว่านี้ ในระดับที่เขาสังเกตรายละเอียดเก็บ detail ในความเป็นตัวคุณในทุกๆเรื่องค่ะ ชัดแม้ธาตุน้ำ เด็กดาบ The Star ชัดเจน เขาอยู่ในระดับความสนใจ ตัวคุณมากอะอาจจะอยู่ ในโหมดของการสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับธาตุน้ำเลยด้วยซ้ำ อยากรู้ความเป็นส่วนตัวของคุณมากกว่านี้ อยากเข้าถึงมากกว่านี้ อยากใกล้ชิดมากกว่านี้ เขาอยากเป็นคนหนึ่งที่ อยากเข้าถึงในพื้นที่ส่วนตัวของคุณในทุกๆมุม นะคะ แต่เขาจะไม่เข้ามาก้าวก่าย ถ้าหากว่าตัวธาตุน้ำคุณยังไม่อนุญาตเขา เหมือนกับคุณให้เขาเข้ามาได้แค่ไหน เขาจะเข้ามาแค่นั้น เขาจะไม่ฝ่าฝืนนะ เขาจะไม่ดันทุรังฝ่าฝืนนะ ถึงแม้ว่าใจเขาอะอยากจะพยายามดันทุรังเข้ามาก็ตามเถอะ กวางมองว่าเขาค่อนข้างที่จะให้เกียรติคุณมากๆเลย นะคะ เหมือนเขารอได้อะเหมือนรอได้นะ เราค่อยๆรู้จักกันมากกว่านี้ก็ได้ นะคะ เอาที่คุณสบายใจ เขาก็สามารถที่จะรอ เวลานั้นแหละ วันที่จะมีการชัดเจนน่ะ The Star นะคะ มาดูไพ่เด็กดาบหน่อย เด็กดาบเขาเป็นคนช่างสังเกตนะ 6 ไม้เท้า แล้วก็ เก็บรายละเอียดเยอะมากเลยอะ 8 ไม้เท้าอะ แต่เขาคนนี้จะเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกปะ ไม่ค่อยแสดงออกความรู้สึกหรือการกระทำอะไรมากนักอะ เขาจะค่อนข้างนิ่งๆมากกว่า แต่ว่าธาตุน้ำอะคุณจะเป็นคนที่แสดงออกเยอะกว่าปะ คือจากไพ่เนี่ยก็รู้เลยว่า คือธาตุน้ำคุณจะเป็นคนที่แสดงออก เยอะมากๆอะนะคะ ก็จะแสดงออกตามความรู้สึกเป็นคนที่ไม่กักอะ แสดงออกอะไร ไม่กัก รู้สึกยังไงก็คือตรงๆเลย แต่เขาอะค่อนข้างที่จะกักการกระทำไว้ 6 ไม้เท้า แต่เขาว่ามากมายกับคุณนะ มีความรู้สึกมากมายกับคุณนะเนี่ย 6 ไม้ 8 ไม้เนี่ย แต่จะเป็นคนนิ่งแล้วก็ควบคุม พฤติกรรมได้ดี <chuckles> ไอ้ความนิ่งของเขาเนี่ยแหละ มันอาจจะเป็นจุดที่ทำให้คุณสงสัยในการใช้ชีวิตประจำวันของเขาว่า เฮ้ย เขามีแอบซ่อน มีเลสไนอะไรหรือเปล่า มีเล็กมีใน มีอะไรที่แบบเราไม่รู้หรือเปล่าในความนิ่งนั้นนะคะ แต่ไม่ใช่หรอก เขาอาจจะเป็นคนที่แบบเหมือน กลัวการแสดงออกอะไร ที่มัน ดูไม่ดีสำหรับคุณน่ะ ที่เขารู้สึกว่าถ้าเขาแสดงออกอะไรไปแบบเนี้ย คุณอาจจะไม่โอเคกับเขาก็ได้อะ เขาค่อนข้างที่จะระมัดระวังตัวนะคะ ในการอยู่ต่อหน้าคุณ หรือแม้กระทั่งการสื่อสาร เขาก็จะดูเชิงคุณก่อนไหม ว่าคุณเป็นคนที่ action ยังไงอย่างเงี้ย เขาจะเป็นคนที่ไม่ action อะไรไปก่อนน่ะ ถ้าเขาไม่ได้รู้ความเป็นตัวคุณจริงๆอะ มาดูซิว่าเขาเห็นคุณสำคัญแค่ไหน เขาเห็นคุณสำคัญแค่ไหนธาตุน้ำ สำคัญไหม ราชาเหรียญนะคะ สำคัญมาก Magician Magician 10 ดาบนะคะ 3 ไม้นะคะ เขาเห็นคุณสำคัญมาก มากจริงๆอะ มากแบบที่ เป็นผลต่ออารมณ์ความรู้สึกเขาเลย การใช้ชีวิตประจำวัน การพูดคุย ในทุกๆด้านเลยก็ว่าได้อะสำคัญพอหรือยัง แต่เพียงแค่ว่าการสื่อสารนะคะ มันอาจจะแบบไม่ได้ enjoy ในแบบที่คุณจะเห็นว่ามันสำคัญยังไง นะมันอาจจะเหมือนบทสนทนาทั่วๆไปที่คุณอาจจะไม่ได้คิดว่าเขาจะเห็นความสำคัญของเรา ระดับที่มันสำคัญมากจริงๆหรอ แต่จากไพ่เนี่ยมากนะมากนะ มันเป็นการเห็นความสำคัญไปในระดับการมองอนาคตเลยนะ 3ไม้เท้า 3เหรียญนะคะ แล้วราชาเหรียญขึ้นมาไพ่อะไรที่มันเป็นไพ่เหรียญมันก็มาบ่งบอกถึงคุณค่าและความสำคัญอยู่แล้วนะคะ แต่เขาอาจจะไม่รู้ว่าคุณคิดกับเขาเหมือนอย่างที่เขาคิดหรือเปล่า เขาก็อาจจะยังไม่ได้แสดงจุดยืนตรงนี้ เขาอาจจะมองว่าคุณยังอยากชิลๆยังอยาก enjoy สบายๆอยู่หรือเปล่า แต่ในระดับจิตวิญญาณหรือในระดับลึกของเขาอะ เขาอยากให้คุณเป็นคนสำคัญในระดับอนาคต ข้างหน้าเลยอะ เรามาดูกันซิว่า คุณกับเขาเนี่ยจะคบกันยาวไหมธาตุน้ำ คุณกับเขาจะคบกันยาวไหม ราชินีถ้วยนะคะ คุณกับเขาจะคบกันยาวไหม สี่เหรียญ สี่ถ้วยจะคบกันยาวไหม คุณกับเขา Wheel of Fortune นะคะ กวางมองว่ายาวอยู่นะ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่คบกันไปได้เรื่อยๆอะ ก็จะมีความหวงความห่วง เข้ามา ให้ได้รู้สึกอีกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะ คุณสองคนน่ะเหมือนกับมีกงล้อแห่งโชคชะตาร่วมกัน มีวาสนาร่วมกันอยู่นะ ดูไพ่สี่ถ้วยสิ โอ้นานแหละ Emperor เข้ามา โอ้ Hierophant น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่คบกันยาวอะค่ะ 3ถ้วย มันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่ได้หวือหวามากเนาะ แต่จะค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆ คือตอนแรกๆมันอาจจะดูทรงเหมือนแบบ ไม่ได้มีอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่พอช่วงระยะเวลาหนึ่งผ่านไปอะค่ะ เดี๋ยวคุณทั้งคู่จะรู้เลยว่าความสัมพันธ์นี้มันมั่นคงมากๆอะ ในแบบที่เฮ้ยเราไม่ต้องไปคาดหวังอะไรกันเยอะก็ได้ นะคะ เดี๋ยวความมั่นคงมันมาเอง ถ้ายิ่งคาดหวังในเรื่องของว่าเอ้ยต้องมั่นคงต้องนู่นนี่นั่นนะคะ ถ้าไปคิดก่อนอะส่วนใหญ่จะพัง ความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ จะต้องเป็นความสัมพันธ์ที่ไปด้วยกันอย่างสบายๆ แบบไปจอยๆ แล้วเดี๋ยวความมั่นคงมันจะมา มันเหมือนความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่เราเข้ามาเติมเต็มให้เติบโตซึ่งกันและกัน คุณทั้งคู่น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่สนับสนุนซึ่งกันและกัน อาจจะเป็นการสนับสนุนความฝันซึ่งกันและกัน นะคะ แต่พอเราเป็นการสนับสนุนความฝันของกันและกัน คือความฝันมันอาจจะมีความต่าง แต่มันจะเป็นการเติบโตไปพร้อมๆกันที่ในอนาคตข้างหน้ามันอาจจะเป็นการรวมตัวกันได้ก็ได้ เพราะว่าไพ่ค่อนข้างดีเลยนะคะ มีโอกาสคบกันยาวนะ และถ้าคบกันยาวจริงๆอ่ะ คุณกับเขาอ่ะจะมีอนาคตร่วมกันไหม เป็นอนาคตร่วมกันแบบไหนอ่ะ มาดูซิ 9เหรียญนะ จะมีอนาคตร่วมกันไหมคุณกับเขาเนี่ย 6ถ้วยนะ อ่ะ 9เหรียญ 6ถ้วย เป็นความทรงจำ เป็นความผูกพัน เป็นการเนี่ยทำอะไรร่วมกัน เป็นการเข้ามาสนับสนุนซึ่งกันและกัน อนาคตข้างหน้าคุณอาจจะเป็น partner เห็นปะ Devil เลย แล้วก็8เหรียญ มีโอกาสที่จะมีอนาคตร่วมกัน แล้วก็มีการผูกพันผูกมัดกันโดยอัตโนมัติอะ มันเหมือนเป็นอนาคตที่ คิดกันไว้แล้วว่ามันจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนั้น แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้มาพูดถึงความคาดหวังหรือ มาพูดความหรูหราอะไรที่มันยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างอะ แต่มันเหมือน อนาคตที่ คุณจะมีร่วมกันเหมือนแสดงออกหรือกระทำให้เห็นมากกว่า ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดูเรื่อยๆเนาะ แต่ว่าในระยะยาวมั่นคงนะ 8เหรียญ Devil 8เหรียญก็มาบอกอยู่แล้วถึงการผูกมัดนะคะ หรือการทำอะไรร่วมกัน แบบที่เต็มใจอะ มันไม่ใช่การผูกมัดแบบมัดมือชกเข้าใจไหม คือเราจะทำอะไรร่วมกันในวันที่คุณทั้งคู่ไปกันอย่างสบายๆอะ หรือแบบว่าเป็นช่วงชีวิตที่เติบโตกันทั้งคู่ แล้วก็อาจจะมีการรวมตัวหรือการร่วมกันเนี่ย โดยที่ไม่ได้มีการบังคับหรือฝืนใจกันในเรื่องของจะต้องเวลาเท่านั้นเท่านี้อะค่ะ เดี๋ยวมันจะเป็นไปเองอะ ก็ไปลุ้นเอานะว่าจะเป็นแบบไหน อุปสรรคของคุณทั้งคู่มีไหมธาตุน้ำ คุณทั้งคู่มีอุปสรรคไหม Empress 5ถ้วย อุปสรรคเหรอ อาจจะเป็นความกลัวเรื่องอดีตนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่อดีตเข้ามาเนาะ 2ถ้วยความรักอดีตความรัก 4ดาบ ประสบการณ์ความรักอดีตที่ผิดพลาดอดีตที่เจ็บปวด เหมือนคุณทั้งคู่ต้องก้าวข้ามผ่านประสบการณ์นี้ไป ก็คือทิ้งให้มันเป็นบทเรียนไม่ต้องเก็บเอามาตัดสินคนปัจจุบันว่าเขาจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้เหมือนคนในอดีต เพราะว่าสุดท้ายมันจบด้วย The Sun เนาะ ถ้าคุณละความกลัวจากจุดๆนั้นน่ะ กวางมองว่าความสัมพันธ์มันจะสดใสอะ <laughs> ต่อให้คุณไม่ต้องพูดอนาคตร่วมกัน คือคุณทั้งคู่ก็จะเห็นอนาคตของกันและกันนะคะ ว่ามัน มันเป็นแสงสว่างไม่ต้องพูดอะไรเยอะ ก็รู้แล้วว่าข้างหน้ายังไงมันก็ต้องมีอนาคตที่ดีแน่ๆ แค่เราหลุดพ้นจากวงจรเก่าๆ มันก็ถือว่าชีวิตเราอัปเกรดแล้วนะ ไม่จำเป็นว่าการอัปเกรดชีวิตจะต้องรีบมี ความสัมพันธ์ใหม่ แต่ถ้าความสัมพันธ์ใหม่เข้ามาแล้วมาช่วยสนับสนุนนะคะเป็นแรงสนับสนุนเป็นกำลังใจหรือเป็นความรู้สึกที่ดีเนี่ย มันก็จะยิ่งอัปเกรดขึ้นไปยิ่งกว่าการที่เราอยู่คนเดียวปะ ฉะนั้นอุปสรรคอาจจะเป็นอดีตเป็นบทเรียนที่คุณทั้งคู่ยังกลัวๆกันอยู่นะคะ ก็ยังเก้ๆกังๆอยู่ว่าอาจจะไว้ใจดีหรือไม่ไว้ใจดี อันนี้จะเป็นอุปสรรค สุดท้ายแล้ว คุณทั้งคู่เนี่ยจะเป็นคู่ชีวิตกันได้จริงๆใช่ไหม คุณกับเขาจะเป็นคู่ชีวิตกันได้จริงๆใช่ไหมคะ ราชินีเหรียญนะ ราชินีเหรียญ7ไม้ 6ดาบนะคะ มีไพ่เดทเข้ามาเนาะ แล้วก็มีไพ่9ดาบจะเป็นคู่ชีวิตกันได้จริงๆไหม มันต้องผ่านอะไรกันไปเยอะอะ บอกเลยว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ง่ายนะ ไม่ง่ายนะ ในความเป็นเดทเป็น9ดาบมันก็ยังมีการลงเรือลำเดียวไปด้วยกันเนาะ มันจะต้องแบบมีการประคับประคองกวางมองว่าความสัมพันธ์คุณกับเขาไม่ง่าย ต้องเจอบททดสอบเจออุปสรรค มันอยู่ที่ความอดทนนะเนี่ย 6เหรียญมันจะต้องมีการช่วยเหลือหรือมีการสนับสนุนซึ่งกันและกันจริงๆอะค่ะ กวางไม่ได้อยากจะตัดสินว่าไม่มีโอกาสเป็นคู่ชีวิต เพราะว่าไพ่ทั้งหมดอะมันเหมือนคุณคบกันได้ยาวแหละนะ คุณทั้งคู่คบกันได้ยาว แต่ทีเนี้ยบททดสอบมันจะเยอะเท่านั้นเอง คือเราไปฟันธงไม่ได้หรอกว่าคู่ไหนจะรอดไม่รอด เราจะไม่ฟันธงแบบนั้น แต่กวางจะพูดแค่ ได้ว่าอุปสรรคมันเยอะ นะคะ แต่ถ้าใจถึงพึ่งได้ก็ลุยแค่นั้นเอง ไม่ได้ยากอะไรเลย โอเค เรามาดูราศีที่เกี่ยวข้องนะคะ กวางเห็นเป็นชาวพิจิก เป็นชาวมังกรนะคะ เป็นชาวพฤษภ เป็นชาวเมษ เป็นชาวกุม เป็นชาวมีนเนาะ เป็นชาวธนูนะคะ เป็นชาวกรกฎ ชาวมิถุน นอกนั้นธาตุราศีอะไรก็ได้ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม ไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ใน EP ถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย